ุพรล่ะคะมีทัศนะต่อพอรบรสุราก้าวหน้านี้อย่างไรบ้างกับกระแสที่ว่าอุยถ้าแบบผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดการต่มเหล่าเถือนเดี๋ยวมันจะไม่ได้คุณภาพนู่นนี่นั่นและในท้ายที่สุดคิดว่าร่างนี้เนี่ยจะผ่านไหมกระดานทางการเมืองจะเป็นยังไงบ้างคะผมก็คิดเหมือนพี่น้อเขาคือไม่มีวันที่จะผ่านจริงอยู่นะครับตอนผ่านวาระแรกบรรดากลุ่มทุนทั้งหลายก็ยังชะล่าใจ โดยเฉพาะทุนเหล้าทุนเบียร์ทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นทุนที่ใหญ่มากและก็เป็นรายได้มโหรานอย่างที่เราได้พูดก็คือว่าเงินมันเหลือไม่รู้จะทำยังไงซื้อแผ่นด,ดินน,นะครับรวมกันแล้วเป็นล้านล้านไร่จากธุรกิจน้ำหมองเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาเนภูมิปัญญาของชาวบ้านเนี่ยซึ่งไม่เคยมีกฎหมายว่าเขากระทำความผิดมาชั่วกับชั่วกันจนกระทั่งเนี่ย ไม้กล้าว่าเป็นความผิดเพื่อที่จะปิดนะครับบีบบังคับว่าถ้าจะต้องกินเหล้ากินเบียร์หรือจะกินไวนยหรือจะกินอะไรก็ตามนั้นจะต้องมาซื้อจากกลุ่มทุนเท่านั้นทั้งที่เขามีปัญญาที่จะสามารถท,ที่จะทําเองได้จริงอยู่นะครับ แม้ว่าจะมีการเปิดประตูให้ทําแต่เต็มไปด้วยเงื่อนไข<ช>ว่าจะต้องเป็นคนรวยเท่านั้นพึงที่จะกระทําได้ทํากินเองก็ไม่ได้ทีนี้ภายใต้หลักที่ว่าไอ้คนทําอาหารกินเองเนี่ยมันไม่ใส่ยาพิษไปฆ่าตัวตายจะเป็นคนตั้งใจจะฆ่าตัวตายเนี่ยยังไงมันก็ตายแต่ว่าเหล้าที่ชาวบ้านทํากินเองนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมซึ่งในแต่ละปีเนี่ย มีวัสดุต่างๆเนี่ยที่ล้นตลาดเป็นจำนวนมากมนะครับไม่ว่านับตั้งแต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวสับประรดองวนหรือว่าผล,ลไม้อื่นๆมากมายรวมกระ,ะทั่งกล้วยข้าวโพดอของพวกนี้สามารถทำเหล้าทำเบียร์ทำไวน์ได้ทั้งสิน้นแต่ว่ากฎหมายมันห้ามะนะครับเช่นว่าถ้าจะทำขายจะต้องกำหนดว่าจะต้องจดทะเบียนเงินทุนสิบล้านอย่างเนี้ย จะต้องมีกําลังผลิตเท่าไหร่ะนะครับล็อกจํานวนไม่สามารถทํากินเองได้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยบรรดากลุ่มทุนน้ําเมาเนี่ยนะครับจึงครอง<ม>พูดยังไงว่าครองอํานาจทางการเมืองและทุกกระบวนการเราได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันมาตั้งแต่ต้นว่าบรรดาหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยนะครับต้องวิพากษ์กต,ตรงไปตรงมาแม้กระทั่งทหารในกองทัพหรือหน่วยงาน<ม>ต่างๆที่เกี่ยวข้องทุกกระบวนการ คนไหนมีแววพวกนี้จะดูแลอุปธรรมส่งเสียนะครับทั้งที่เป็นรายได้และตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเรียงตามลำดับสืบทอดอเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผู้เสนอกฎหมายนี้คุณเท่าพิภพสสเก้าไกลเนี่ยซึ่งก็ไม่มีวันที่จะมีความสัมพันธ์กับบรรดาทุนโรงเหล้าได้หรอกนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ที่เป็นนักเรียนทุนโรงเหล้าแต่บรรดาผู้มีอำนาจ นะครับอย่างแท้จริงนั่นเนี่ยก็ย่อมจะรู้ดีว่าตัวเองเป็นนักทุนนักเรียนทุนโรงเหล้าหรือไม่ <c oughs> ตั้งแต่บัตรนั้นจนกระทั่งบัตรนี้เนี่ย <c oughs> และมีการเรียกนะครับดังเช่นเอ่ยคำบุปการีหรือเปล่า <c oughs> คือหมายความว่านับถือยกย่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบวทนี้ก็เป็นการอธิบายว่าใครเป็นนักเรียนทุนเหล่าบ้าง และทุนเล่าจะเข้ามายัางพรรคการเมืองอย่างไรยิ่งใกล้การเลือกตั้งมากเท่าไหร่บรรดาพรรคการเมืองเนี่ยทางเลือกหนึ่งในการระดมทุนเนี่ยคือการเข้าหากลุ่มทุนเล่าน,นะครับนอกจากทุนสื่อสารทุนพลังงานนะครับทุนอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับบริษัทผู้รับเหมาสารพัดเนี่ยดังนั้นเนี่ยนะครับในระยะเวลาที่เหลือสมมุติว่า เขาคิดการเลือกตั้งตามที่ว่าซึ่งมีอุปสรรคมากมายเนี่ยแน่นอนที่สุดเนี่ยการจัดความสัมพันธ์ระหว่างนักการเมืองกับเจ้าสัวโรงเล่านนะครับจะแผ่อิทธิฤิ์นี่ตอนปลายสมัยเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่โรงเล่ามีบารมีมากอเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสภา,าเราได้ยินคําว่ากล้วยใช่ไหมใช่ค่ะแต่ว่าก่อนหน้าคําว่ากล้วยบรรดานักเลือกตั้งเขาใช้คําว่าศินธรรม,มเช่นว่าจะโหวต มีศิลธรรมหรือเปล่าศิ <laughs> ลธรรมก็มันมีค่าต่อแบบกล้วยนะ <laughs> นะครับคนภายนอกจะไม่เคยได้ยินครับมี<อ>แต่นักการเมืองจะได้ยินอว่าเ,เรื่องนี้มันมีศิลธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องไหม,<อ>ไ,มไม่ได้ศิลธรรมในความหมายของพระพุทธศาสนานะแต่เป็นความหมายเท่ากับกล้วยอ่ะมันมีกล้วยเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่เ,<อ><ๆ>เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้านะครับมีการถแถลงว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็ให้เชื่อผลลัพธ์ตรงเงินข้ามได้เลยนะครับก็ <c ười> คือว่าผ่าน <c ười> ยากยิ่งไม่เกี่ยวมากเท่าไหร่ยิ่งประโคมข่าวว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ยุ่งเกี่ยวไม่แทรกแซงมากเท่าไหรน่นี่ไม่ผ่านแต่มีโอกาสที่ภูมิใจไทยเขาจะแบบสวนกระแสแล้วมา,มาบวชให้กับทางก้าวไกลคือทุกอย่างมันเป็นไปได้แต่ว่ารวมจํานวนแล้วเนี่ยนะครับมันมีรูปแบบต่างๆอย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยทุนเล่ามันยังไม่ทันตั้งหลัก แล้วมันคิดว่าไอ้บรรดารับนักเรียนทุนไปตั้งแต่การเลือกตั้งเนี่ยมันยังคิดว่าทุนนั้นยังออกอิทิฤต<ม>แต่สถานการณ์มันแปลเปลี่ยนก็บรรดานักเลือกตั้งก็ต้องการเพิ่มทุน<ม>นะครับเพิ่มเพิ่มทุนจดทะเบียนคือหมายความว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ,รบเลื่อนไขาการต่อรองในกระดานเลือกตั้งเนี่ย<ม>ทําให้บรรดาพรรคการเมืองเจ้าของพรรคทั้งหลาย,ยที่ต้องพึ่งเงินโรงเหล้าทั้งหลาย<ม>ซึ่งมีอยู่จริง นะครับและและเป็นหนทางแทบทุกพักนะครับที่จะต้องติดต่อโรงเล่าเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าวันที่สองพฤศจิกายนเนี่ยเรื่องนี้ผ่านยากมากเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับผมอยากจะสื่อความไปยังบรรดานายทุนทั้งหลายประชาชนเขาไม่มีสิทธิสู้กับคุณหรอกทำไมเขาต้องกินเหล้าขาวที่ทำมาจากากากน้ำตาลนะซึ่ง คุณไม่ได้ช่วยอะไรชาวนาเลยนะชเ <Okay. S 2> ย่าเล่าญี่ปุ่นต่างหากที่มาซื้อข้าวสารไทย mm. ทําไมคุณไม่เอาเข้าวเจ้านะครับข้าวเหนียวนะครับไปไปทำเหล้าล่ะแต่คุณต้องการไปอยักต้นทุนเนไง mm. ไปเอากากน้ําตาลมาทําเหล้า้วให้คนกินก็บอกว่ามีคุณภาพ mm. ทั้งที่ชาวบ้านทําเอง mm. มีข้าวเองมีข้าวโพดมีสับประรด mm. นะครับ mm. มีผลไม้อย่างอื่นเอง mm. เขาจะเลือกนะครับสิ่งที่มีคุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เลือก ถ้าเขาไปทํายิ่งทําขายด้วยนะยิ่งต้องสรรคัดสรรอย่างดีคัดสรรอย่างดีนะครับคือทั้งโลกเนี่ยนะครับคือในแต่ละพื้นที่มันก็มีขวดรูปแบบเฉพาะสมมุติว่าในเขตพื้นที่นี่นะครับที่ทําขวดสวยๆเครื่องปั้นดินเผาเผาอะไรพวกนี้ออกมาแบบบสวยๆนะครับเวลาใครนักท่องเที่ยวมาก็จะซื้อเป็นที่ที่ระลึกนะครับภูมิปัญญามันจะยกระดับไป นะครับแล้วก็มีผลไม้ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสุราที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเอาจีนเล่าอาเมาไถเนี่ยขวดเป็นมือใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งที่เรากินก็คือเหล้าขาวธรรมดาเนี่ยนะครับดีกรีมันแรงเข้าไปหน่อยไม่ว่าวอดก้าของรัสเซียสาเกของญี่ปุ่นซึ่งมีหลากหลายยี่ห้อเป็นจานวนมากภูมิปัญญามันยกระดับหรือไวอย่างฝรั่งเศสวันนี้ไวก็ทั้งโลกแล้ว เพียงแต่ว่าของไทยมันถูกจํากัดไว้ทั้งที่ชาวบ้านเขาสามารถที่จะพลิกแปลงนะครับไอ้ที่กล่าวหาว่าใช้แลนเนดนะครับซึ่งเป็นยาฆ่าแมลงใส่ใครไม่จะกินอ่ะในทางปฏิบัติเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปกติชาวบ้านเขาจะทําเหล้าไว้สําหรับเทศกาลต่างต่างนะครับแล้วก็บ่มไว้อะไรไว้แล้วก็เป็นเหล้าที่ดีตื่นมาเนี่ยนะครับไม่ปวดหัวไม่อะไรสารพัดเพราะว่า มันเพียวๆที่เรียกกันว่าแฮงอ่าแฮงเนี่ยแฮงเนี่ยมันมาจากสัดส่วนที่มันเป็นปัญหา <S <S การบ่มที่ไม่ได้ระยะเวลาการใส่สารอะไรสารพัดซึ่งเราไม่มีวันจะรู้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเล่าฝรั่งหรือว่าจะเป็นเล่าไทยนะครับเล่าไทยดูสัญญาการซื้อขายกากน้ําตาลจากโรงงานน้ําตาลเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าชาวนาไม่ได้ประโยชน์ความเป็นจริงเนี่ยเขาควรเนี่ยนะครับในไทยท่ามกลางที่ชาวนามีรายได้น้อยเนี่ย มันควรต้องเอามาจากข้าวนะใช่ใช่แต่นี่ไปซื้อกากน้ําตาลอ่ะเราก็เมาแบบกากกากอยู่นน่น่ะคือนี่คือโลกความเป็นจริงนะครับหรือว่าสับปะรดเนี่ยมันล้นตลาดชาวบ้านในภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ละที่เนี่ยเราไปอำเภอหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะเหมือนเราไปต่างประเทศอ่ะไม่ต้องมากไปประเทศลาวก็อยากจะกินเบียร์ลาวแต่เบียร์ลาวเจ้าของก็คือคุณเจริญแหะ เมื่อก่อนของคุณเปรมชัยแต่ว่าโดยในนี่แต่ว่าโดยโดยความรู้สึกเนี่ยนะครับโดยความรู้สึกเนี่ยเราก็อยากจะกินเบียร์ของยี่ห้ออีกเหมือนไปเขมรอยากกินอังคอร์งเงี้ยหรือว่าเบียร์ชิงเต่าอะไรพวกนี้ยไปจีนั้งทีจะไปกินไฮเนเก้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่นี่ยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองอยากจะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยในทุนหลวงเหล้าซึ่งคุณได้กําไรมากมายแล้ววันนี้คุณตายไปกลับ หมือนาชาติตายไปกลับหมือนชาติมาอยู่ที่เดิมไหมซึ่งในทางกฎแห่งกรรมมันเป็นไปไม่ได้เนี่ย <c oughs> แต่ว่าเอาละต่อของคุณเนี่ยต่อรองว่าเป็นเงื่อนไขพิเศษตายกลับมาเป็นเจ้าของโรงเหล้าเหมือนเดิมเนี่ยหมื่นชาติก็ใช้ไม่หมดแล้วอเอาคุณไปชี้ที่ดินตรงไหนของคุณบ้างถ้าคุณจําได้ยกให้หมดเนี่ยถ้าจําไม่ได้ริบให้หมดเนี่ยนะชี้ผิดชี้ผิดริบ ได้คืนอืดเลยนะอ่าได้คืนอือได้คืนอือเลยมันจาไม่ได้แต่แม่แน่ชี้ตรงไหนอาจจะเป็นของเขาก็ได้นะะบางบางทีเนี่ยนะครับไปติดต่อเห็นที่แปลงสวยๆไปติดต่อซื้อปรากฏว่าเป็นซื้อที่ที่ของตัวเองคือหมายความว่าแปลงนี้มันสวยจังเอาไปติดต่อสิว่าใครใครเป็นเจ้าของเท่าไรเท่ากันไอ้นุ่มหายไปรายงานอ่เป็นที่ของเป็นที่ของเป็นที่ของท่านครับเป็นที่ของเด็กคือมันจําไม่ได้ ส่วนชาวบ้านเนี่ยไม่มีที่ให้จําว่าที่ของตัวเองตรงไหนใช่ไหมความจริงเนี่ยมันมันเกี่ยวพันการโลภการไม่รู้จักพอเนี่ยซึ่งความจริงเนี่ยนะครับถ้าเป็นทุนระดับโลกเนี่ยสังเกตดูเวลาเขาให้กับสาธารณะเนี่ยเขาให้เป็นจํานวนมากใช่ครับมากกว่าที่มีอยู่แม้กระทั่งดาราฮ่องกงเนี่ยอย่างโจวเหวินฟ้าเนี่ยนะครับเขาก็ให้มากกว่าที่เขาจะใช้แต่ของไทยเนี่ยมันให้น้อยแบบให้แบบละเมียดละเลียดเฉียด นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเบียร์ไม่เฉพาะเท่ากับฝาขวดคือเอ้นี่คือมากว่าเป็นจริง <c ute animal quality> นะครับความคับแค่คือไหมความว่าคุณจะรวยไปทาหอกอะไรคือหมายความว่า <c ute> คุณจะใช้อย่างไรเอาวันวันึ่งอีกคุณจะไปซื้ออะไรนะครับคุณไม่มีอะไรจะต,ต้องซื้ออีกแล้วนะครับคุณก็บา้าซื้อที่ดินเลอะเทอะไปหมดจนกระทั่งคุณจะตั้งจังหวัดตั้งอะไรกันไปได้แล้วเนี่ย <ute> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า ความเป็นจริงเนี่ยประชาชนก็ไม่ได้ไปแย่งอะไรคุณเลยแต่ว่าประชาชนก็ควรจะมีมีทางเลือกไหมว่าเขาจะกินในสิ่งที่เขาเขาควบคุมได้นะครับและที่สําคัญที่สุดก็คือว่าการให้ประชาชนทําเหล้าขึ้นมากเองไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคนจะเมาทั้งประเทศคนไม่กินก็คือไม่กินคนกินเนี่ยนะครับไม่ทําเองมันก็ไปซื้อ,อแล้วคนที่ทําเองกินมันจะมีน้อยมากแต่คุณไปปิดกั้นเขาทําไม แล้วเขาจะทําขายแค่สิบขวดคุณไปกําหนดเพดานเขาได้ยังไงว่าจะต้องโรงงานจะต้องมีเจ็ดคนโรงงานจะต้องมีเครื่องจักรจานวนเท่านุ่นเท่านี้นะครับเขาจะทําขายวลาสิบขวดวไปยุ่งอะไรกับเขา,ขาเอ่ะสิบขวดก็พอแล้ววันหนึ่งเขาเขายังคีบได้แล้วแล้วคุณภาพแล้วเขาก็อยู่ในพื้นที่ไม่ส่ยยาไม่มีอะไรเนี่ยนะครับคือสิ่งเหล่านี้เป็นความงดงามแต่ถ้าว่าเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าประเทศที่ปกครองโดยทุนเนี่ย มันไม่ปล่อยเลยนะไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้ประชาชนหายใจใช่ใชเหมือนร้านสะดวกซื้อ<ช>นะครับการควบรวมของร้านยักษ์ใหญ่คาปลีกยักษ์ใหญ่เนี่ยปั๊มน้ำมันยักษ์ใหญ่เนี่ยม,มันทำลายเนี่ยนะครับทำลายโชวห่วยทำลายร้านอาหารร้านข้าวต้มในอำเภออะไรพินาจยับหมดอยู่แล้วมันไม่เหลืออะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกำลังอย่างไรประชาชนก็สู้คุณไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วมันจะมีสักกี่คนที่เขาจะทายกเว้นคนที่มันมีภูมิปัญญาแล้วที่สําคัญที่สุดนี่นะครับมันดีกับคุณด้วยวันหนึ่งคุณเห็นนะคุณก็ไปเจรจากับเขาดิว่าเขาไปคิดสูตรอะไรขึ้นมาได้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแล้วก็มีลักษณะพิเศษนะครับของอําเภอที่โอ้มันสุดยอดเลยใครก็อยากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มอมเมาประชาชนเพราะว่าถ้าจะมอมเมามันมอมเมาอยู่แล้วกําลังผลิตมันล้นอยู่แล้วนะครับเราดัดจริตเรื่องนี้กันไม่ได้ เพียงแต่ว่าการไม่รู้จักปล่อยวางของทุนผู้มีอำนาจไม่ได้รับใช้ประชาชนแต่รับใช้ทุนตอบสนองทุนอย่างที่บอกนะครับว่าทุนเนี่ยเขาเขาไม่มีทางจับฝ่ายเดียวเขาจับทั้งสองซี่นะครับที่เราเองเห็นทุนพลังงานซ้ายฝ่ายค้านขวารัฐบาลตัวประกบติดไอห้อยไอโหนข้างซ้ายข้างขวาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ผมวาดหวังว่า อยากให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับระหว่างมองหน้าเจ้าสัวโรงเล่าเนี่ยนะครับกลับมามองหน้าประชาชนตาปริบๆคุณควรจะมองประชาชนได้มากกว่าะนะครับอย่าอ้างเรื่อง อย่าอ้างเรื่องไม่อด้คุณน่ค่เมาเถื่อนนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าคุณอ้างเรื่องเรื่องศิลธรรมผมพอเข้าใจถ้าไม่ใช่นักการเมืองจะไม่เข้าใจกว่าศิลธรรมเรื่องนี้ไม่มีศิลธรรมเลยเอางี้ละเมื่อมีศิลธรรมเราก็จะได้ทําหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาหางตานิดหน่อยบอกว่าเรื่องนี้มีศิลธรรม ศิลธรรมขนาดไหนกี่กิโลพอศิลธรรมโลเดียวมันมันจะได้เหรอศิลธรรมน้อยเกินไปแต่ศิลธรรมสามโลก็ได้ระดับพอได้พอได้ีด่ันนี่บอกว่าถ้าเรื่องนี้เต็มไปด้วยศิลธรรมไม่ต้องพูดด้วย <S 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 ในคดีศิลธรรมเต็มสภาขอให้ท้านพิพพบเนี่ยนะ่อม,มันก็สู้เขาไม่ได้ผมก็ให้กําลังใจเขานะ <S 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 ม,มันจากคนที่มันมีหลักคิดทําเรื่องเนี้ยความเป็นจริงเนี่ยนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านมันเต็มกันไปหมด แม้กระทั่งหลักคิดจะทําวายจากกัญชา,างเงี้ยตอนนี้เราก็เห็นแล้วเอามาให้ลองดูมาพิสูจน์หลายๆลายคนวายจากกัญชาหรอก็คิดคนบัณฑุปัญญาชาวบ้านมันคิดได้ตลอดอะ่ะใช่ใช่นะครับจะทํานู่นจะทํานี่สารพัดแต่ว่าประเทศนี้เนี่ยเรามันถูกปกคลุมเลยนะครับด้วยด้วยผลประโยชน์ของกลุ่มที่ได้ประโยชน์ชอย่างที่วันก่อนที่เราพูดว่าโรงงานยาสูบซึ่งมันมีไรายได้กับรัฐมโหราเนี่ย เอาบุรีนอกเนี่ยครับเข้ามาถลม่มบัญชาการถลม่มจนบุรีไทยในยชิบหายไาว,ว้วอดหมดจนกระทั่งเจ๊งอ,อ,อ,อะไรที่อยู่ในมือรัฐนี่เจ๊งหมดมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุนมันจัดการหมดมเพราะว่าทุนมันควบคุมรัฐความจริงเนี่ยรัฐเนี่ยนะครับมันมีความพร้อมมากที่สุดไม่มีอะไรใหญ่กว่ารัฐแต่ว่าที่มันทําไม่ได้เพราะรัฐไปสยบยอม,อมไปรับผลประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องศิลธรรมจากทุน นะครับเพราะฉะนั้นศิลธรรมนำโลกาก็ไม่ได้หมายความว่าศิลธรรมคือศิลธรรมศิลธรรมคือกี่กิโล